ดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโอชนะจนมาพบปะพูดคุยกับทุกท่านอีก เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องนำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยหากมีหลายองค์หลายรายการนะครับ หรือว่าผมเนี่ยสามารถที่จะหาได้เนี่ยก็สามารถแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้ แล้วก็รับประกัน ความแท้นะครับ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าใครได้ไปนะครับ มีคนบอกว่าเก๊นะครับ จำเต็มจำนวนเลย เรียกได้ว่าบูชาจากผมไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็คืนให้เท่านั้น นะครับ อันนี้เนี่ยคือ นะครับ เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสบายใจ และผมก็ขอการันตี นะครับ ฟันธงได้เลยว่าทุกองค์ทุกรุ่นเนี่ย นะครับ หลวงปู่ได้ปลุกเสก ปลุกเสกทุกรุ่นเลย แล้วก็มีพุทธคุณทุกองค์ทุกเหรียญทุกรายการเลยก็ว่าได้ นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำเอามาให้ชม ซึ่งมีวัตถุมงคลเนี่ยค่อนข้างแตกต่างหลายรุ่นนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยผมอยากจะนำมาทำคลิปแยกมากๆเลย นะครับ แต่ด้วยเนื่องในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นนะครับรายการนำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่หลายๆรุ่นนะครับ เป็นภาพรวมมานำเสนอ ซึ่งผมต้องขออนุญาตพูดไวนิดนึง เนื่องจากว่าจะไม่ให้คลิปเนี่ยนะครับยาวจนเกินไป นะครับ ส่วนถ้าใครอยากติดตามหรืออยากรับชมนะครับคลิปแยกเฉพาะรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะพูดถึงรุ่นนั้นเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านประวัติการจัดสร้างนะครับ พิธีพุทธาภิเษกแล้วก็พวกเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะนำไปทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube เลย วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารายการแรกที่ผมจะนำมาให้ชม เรียกได้ว่าเป็น รายการ ใหม่ นะครับ แต่ เรียกได้ว่าเป็นพระใหม่ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีความสวยงามแล้วก็พิธีเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เป็นพิธีมหากรรมฐานนะครับ ออก ในวาระนะครับเนี่ย มหากฐินวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เป็นรุ่นแรกที่ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินเลย แล้วรุ่นนี้เนี่ยมีความสวยงามมาก เป็นเหรียญที่ออกแบบได้เรียบง่ายนะครับ แต่การแกะแม่พิมพ์เนี่ยมีความปราณีตมาก เห็น มองเห็นนะครับ องค์หลวงปู่เนี่ยนะครับ ดูเข่งขรึมดูดุดันดูนะครับน่าเกรงขามมากนะครับ สัมผัสได้ถึงความเข้มขลังเลย ซึ่งเหรียญของหลวงปู่นะครับ ในหลายรุ่นเนี่ยจะ แกะแม่พิมพ์ในอริยบทที่หลวงปู่กำลังยิ้มกำลังหัวเราะนะครับ อันนั้นน่ะจะสามารถสัมผัสได้ถึงความรักความเมตตาปราณีต่อลูกศิษย์นะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยใบหน้าหลวงปู่นะครับดูลักษณะเนี่ย นะครับ ดูดุดันมากเลย น่าเกรงขามมาก นะครับ ผมเนี่ยการันตีได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับในอนาคตเนี่ยจะเป็นพระหลักๆแล้วก็เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่เลยก็ว่าได้นะครับอีกไม่นานนะครับราคาเนี่ยจะตาม เหรียญ บารมีสิริจันโทไปเลยก็ว่าได้เพราะว่าการแกะแม่พิมพ์เนี่ยสวยมากนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยพระคาถา พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับพระคาถาบทนี้เนี่ยนะครับ เป็นพระคาถาที่หลวงปู่ทองมาถาวโร แห่งวัดสว่างท่าสีนะครับท่านเนี่ยลงในตะกรุดโทนของท่าน นะอันนี้เนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยก็คือศิษย์อีกองค์หนึ่งของหลวงปู่ทองมาถาวโรเลยก็ว่าได้เพราะว่าพระคาถาที่ลงด้านหลังเนี่ยเป็นพระคาถา เรียกได้ว่าเป็นพระคาถาประจำตัวของหลวงปู่ทองมาเลยซึ่ง ท่านเนี่ยชอบใช้มากในการลงตะกรุดโทนนะครับแล้วก็ตะกรุดโทนของหลวงปู่ทองมาเนี่ย เรียกได้ว่านะครับไม่เป็นสองรองใครในแผ่นดินเหมือนกัน นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ แล้วก็มีพระคาถานกยุงทองด้วย นะครับ อันนี้นี่ผมมีเก็บไว้ค่อนข้างหลายเหรียญนะครับ สามารถเปิดแบ่งปันได้เลยนะครับซึ่งในคลิปเก่าๆนะครับที่ผมเคยพูดถึงคลิปก่อนหน้านี้นะ ผมเคยเปิดที่องค์ละห้าร้อยนะครับสำหรับทองแดงรมดำนะครับทุกวันนี้เนี่ยเปิดห้าร้อยไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าต้นทุน พระเนี่ยราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองแดงรมดำเนี่ยผมขอเปิดที่องค์ละเจ็ดร้อยนะครับส่วนกระไหลทองเนี่ยองค์ละ หนึ่งพัน นะครับราคาในรวมส่งแล้ว นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับนี่เป็นเลี่ยมวินเทจเลี่ยมแบบบ้านๆเลย ขออนุญาตพูดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามีวัตถุมงคลค่อนข้างหลายรุ่นมากวันนี้ รายการต่อไปนี่เป็นเหรียญโต๊ะหมู่ นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมต้องนำมาทำคลิปให้ได้เลย นะครับ อันนี้คือเหรียญโต๊ะหมู่ในพิธีสองสำเร็จนะครับเป็นพระในพิธีสองสำเร็จเป็นพิธีที่น่าใช้มากๆเลย นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้เป็นเนื้อทองแดง เป็น รุ่นที่มีรูปแบบเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับเป็นเฉพาะเลยนะครับสำหรับเหรียญโต๊ะหมู่เนี่ย ได้ลักษณะเหมือนกัน ได้บูชาหลวงปู่นะครับเหมือนรูปถ่ายของท่านนั่งอยู่บนโต๊ะหมู่นั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะหมู่เลยด้านหลังเนี่ย เป็นโต๊ะพระนะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชา ส่วนด้านหลังเนี่ยลงเป็นพระคาถา ยันเหนือดวง นะครับทุกองค์เนี่ยต้องตอก โค้ดตอกรันนัมเบอร์ทุกองค์นะครับอันนี้นี่เปิดแบ่งที่องค์ละ เก้าร้อยบาท นะครับ เก้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้เลย รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมนะครับหลายๆท่านสอบถามเข้ามาเป็น พระปิดตาปลดหนี้ นะครับ พระปิดตาปลดหนี้เนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับสององค์นี้ไม่มีกล่องนะครับมาในซองเดิมๆนะครับซองเดิมจากวัดเลย ขอบหนานะครับเนี่ย เปิดแบ่งที่องค์ละหกร้อยห้าสิบครับ เปิดแบ่งที่องค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งแล้ว รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนพระปิดตา แช่น้ำมนต์เหลืออยู่แค่องค์เดียวนะครับแช่น้ำมนต์เนี่ย มาในซองเหมือนกัน เปิดแบ่งที่ หนึ่งพัน บาท รวมส่งแล้วนะครับเนี่ย ผิวลุ้งๆเลยนะครับ ผิวลุ้งๆขอบหนาๆนะครับเห็นเม็ดผงพุทธคุณสีขาวเนี่ยเต็มเลยนะครับดูง่ายมาก เหลือแค่องค์เดียวนะครับสำหรับปิดตา ปลดหนี้นะครับ รายการต่อไปเป็นพระยอดนิยมของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือดวงเศรษฐี นะครับ ด้านหลังเนี่ยที่เรียกว่าดวงเศรษฐีเพราะว่า นะครับนำลัคนาราศีเกิดของคนที่จะเกิดมานะครับในเรือนการเงินที่จะเป็นเศรษฐีเนี่ยมาผูกเป็นยันแล้วก็ลงไว้หลัง มาลงไว้ที่หลังเหรียญ นะครับ เรียกได้ว่า ใช้ในการทำมาค้าขายเจริญก้าวหน้าเนี่ยดีมากๆเลย นะครับสีขาวนะครับองค์ซ้ายมือผมเนี่ยเป็นบล็อกเหล็ก บล็อกนิยมนะครับเปิดที่ สองพัน บาทรวมส่งแล้ว นะครับส่วนองค์ขวามือนะครับเป็นบล็อกยาง นะครับแต่เลี่ยมพร้อมใช้เลยเป็นเลี่ยมเลเซอร์นะครับ อันนี้เปิด แบ่งปันที่องค์ละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลี่ยมสวยๆเลยนะครับเนี่ย พระไม่มีตำหนินะครับ คมชัด สวยงาม นี่ครับให้ดูชัดๆองค์จริงเนี่ยสวยมาก โทรศัพท์ผมเนี่ยจะถ่ายภาพไม่ค่อยโฟกัสสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า กล้องก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ รับประกันแท้เลยนะครับ รายการต่อไป นะครับที่ผมจะนำมาให้ชม เป็นของดีหายากอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นพระเหนือพรหม เป็นพระหล่อเหนือพรหมเนื้อนวโลหะ นะครับปลุกเสกในพิธีเดียวกัน นะครับเนี่ยปลุกเสกในพิธีเดียวกันกับ ปิดตาจินดามณีนะครับในองค์นี้เนี่ยผมใช้อยู่ นะครับปลุกเสกพิธีเดียวกันเลยนะครับถึงบอกว่าน่าใช้มากๆครับเนี่ย ปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ยสามวาระนะครับพระรุ่นนี้ <coughs> เป็นพระในพิธีเดียวกัน ด้านหลังเขาเรียกว่ายันณมหาพรหม นะครับเรียกว่าณเศรษฐีนะครับยันณ นี้เนี่ยหลวงปู่โตะนะครับเคยใช้ลงในหลังพระปิดตาของท่าน ทุกองค์นะครับต้องรันนัมเบอร์ต่อ มีโค้ดด้วย เป็น พระหล่อเนื้อนวะนะครับอันนี้นี่เปิดแบ่งปันที่องค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับนี่คุ้มๆเลยดู ความหนานะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมเลยเป็น ของดีของแรงเลยนั่นก็คือ นะครับสมเด็จศิลาแรง เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สี่พันสองร้อย บาท นะครับรวมส่งแล้ว ราคาจะแรงนิดนึงนะครับสมชื่อเลยสมชื่อสมเด็จศิลาแรงเลยเพราะว่า เป็นสมเด็จที่ เนื้อหามวลสารเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเป็นศิลาแรง จากองค์พระธาตุพนม ซึ่ง มีเรื่องราวมากมายนะครับในเนื้อหามวลสารพระรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอนที่ พีนะครับมวลสารเนี่ย นะครับเทวาอารักษ์ต่างๆนะครับ ในที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนะครับพญานาคนะครับที่ ปกปักรักษาพระธาตุพนมเนี่ยนะครับได้ยอมมอบมวลสารนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นส่วนประกอบในการก่อสร้างองค์พระธาตุพนมเนี่ย ให้แก่คณะผู้จัดสร้างให้แก่หลวงปู่นะครับนำมาจัดสร้างสมเด็จรุ่นนี้นะครับแต่มีนะครับมีผีนั่นก็คือ นะครับอารักษ์ใหญ่นะครับ ของพระธาตุพนมนะครับก็คือเจ้าเฮือนสามเนี่ยไม่ยอมนะครับจนหลวงปู่เนี่ยนะครับท่านเนี่ยต้องไปทำ สมาธิทำจิตขอส่วนตัวนะครับจน จนเทวาอารักษ์นะครับที่ ผีที่ ปกปักรักษาพระธาตุพนมเนี่ยยอมนะครับจน เป็นที่มาของคำว่าสมเด็จศิลาแรง แล้วรุ่นนี้เนี่ยพิเศษอย่างไรจะสังเกตเห็นนะครับสมเด็จศิลาแรงเนี่ยเวลาลูกศิษย์ นำไปให้หลวงปู่ปลุกเสก นะครับซ้ำหรือว่านำไปให้ท่านจารย์เนี่ยท่านจะไม่จารนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าสมเด็จศิลาแรงมีความแรงอยู่แล้วมีพุทธคุณเข้มขลังอยู่แล้ว ท่านจะไม่จาร ถ้าใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สังเกตดูนะสมเด็จศิลาแรงเนี่ยจะไม่มีนะครับจะหายากมากองค์ที่จาร ซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เป็นสมเด็จอีกรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ น่าใช้มากๆเลยวันนี้นี่มามีมาเพียงแค่สององค์นะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลย ผมจะให้ชมนะครับ ให้ชมทั้งสององค์พร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนแกะเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย สำหรับสมเด็จศิลาแรง นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นรุ่นสมเด็จศิลาแรง แล้วก็มีคำว่าแรงพระมหาศิลาสองห้าหกสามนะครับ ปลุกเสกที่องค์พระธาตุพนมด้วยรุ่นนี้ ด้านหลังเนี่ยมีนะครับเป็นรูปหลวงปู่เหมือนกันกับ พระปิดตาจินดามณีนะครับ แล้วก็มีพระปิดตานะครับ นั่งอยู่บนปืน นะครับ รับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเปิดสององค์นะครับ ราคาองค์ละ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งแล้ว นะครับ มีมาเพียงแค่สององค์นะครับ อันนี้เนี่ยให้สิทธิ์สำหรับคนปิดก่อนเลยนะครับ นี่คือสมเด็จศิลาแรงนะครับ ถ้าใครอยากชมคลิปแยกเนี่ยสามารถชมได้นะครับ อันนี้ผมต้องทำคลิปให้ชม ต่อไปนะครับเป็น สมเด็จเหล็กเปียกนะครับ มีได้หลายท่านสอบถามเข้ามา เหลืออยู่หนึ่งองค์นะครับ องค์สุดท้ายแล้ว เปิดบูชาที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญมังกรคู่ นะครับ มังกรคู่เนี่ยเปิดที่เหรียญละ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ มีเหลืออยู่ทั้งสิ้นเนี่ยสามเหรียญด้วยกัน รายการต่อไปนะครับ เป็นของดีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีทั้งนอกทั้งในเลย หลวงปู่นะครับ ถ้าพูดถึงสีผึ้งของท่านนะครับ ได้รับความนิยมมาอย่างเนิ่นนานแล้ว นะครับ ในบรรดาลูกในหมู่บรรดาลูกศิษย์ของท่านจะรู้เลยว่าสีผึ้งของหลวงปู่เนี่ยแรงมากๆนะครับ ในด้านเมตตาค้าขายโชคลาภต่างๆนะครับ วันนี้ผมมีสีผึ้งไพดำมาแบ่งปันนะครับ สองตลับ ตลับทองแดงเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับ สีผึ้งรุ่นนี้เนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าบริเวณนะครับตัวตลับนะครับ แกะเป็นรูปใบหน้าของหลวงปู่ เป็นใบหน้าเดียวกันเลยนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยกับเหรียญบารมีสิริจันโทนั่นเอง นะครับ สีผึ้งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นของดีที่ดีทั้งนอกทั้งในเลย ดีในยังไงนะครับ ผมจะแกะให้ชม นะครับ ดูด้านในนะครับ ดู ตัวนะครับเนื้อของสีผึ้งนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับหอมชื่นใจนะครับหอมอ่อนๆแล้วก็มีมวลสารต่างๆนั้นเยอะมากนะครับมีเม็ด มีเม็ดยาเลื่อนยศด้วย นะครับเม็ดยาเลื่อนยศหรือว่าพระนาคปกหรือเหนือดวงเล็กเนี่ยผมเคยแกะเจอแม้กระทั่ง เหนือดวงเล็กเลยนะครับอยู่ด้านในนะ แล้วก็มีปกโพ นาคปกนะครับสองสำเร็จเลย อันนี้เนี่ยผม สันนิษฐานว่าลูกศิษย์นะครับน่าจะเอามาใส่ไว้ ลูกศิษย์เป็นคนนำมาใส่ไว้นะครับเพราะว่า เชื่อว่าถ้านำนะครับวัตถุมงคลมาใส่ไว้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพุทธคุณให้กับสีผึ้งด้วยนะครับ อันนี้นี่เรียกได้ว่าดีทั้งนอกทั้งในเลยทุกองค์เนี่ยต้องมี run number นะครับเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมียันเหนือดวงด้วยนะครับมีคำว่ารวยรวยนะครับดีนอกดีในเลย องค์ขวามือนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาท เปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นะครับองค์ตลับนี้เนี่ยพิเศษเลขเนี่ยมีสองหลักนะครับเลขสองศูนย์ แล้วก็สังเกตดูรอยจานของหลวงปู่นะครับแน่นมากๆเลยเป็นรอยจานคมๆนะครับด้านหน้าจานเต็มๆเลยนะครับด้านหลังก็ยังมีรอยจานของหลวงปู่ด้วย นะครับได้มาอย่างละตลับนะครับ <coughs> สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นสมเด็จแจกทานเป็นเนื้อผงเก่าที่หลวงปู่สะสมไว้นะครับและนำมา ปั๊มนะครับนำมาผสมเป็นมวลสารหลัก นำมาปั๊มเป็นพระสมเด็จ นะครับนำมากดพิมพ์นะครับเป็นพระสมเด็จเพื่อแจกจ่ายใน เพื่อแจกจ่ายใน ตอนนั้นเนี่ยเป็นวาระเปิดสวนสงฆ์นะครับเนื่องจากว่าสวนสงฆ์เนี่ยปิดไปค่อนข้างนานเพราะว่าโควิด พอโควิดเริ่มซาลงเนี่ยก็เลยเปิดสวนสงฆ์ ลูกศิษย์บรรดาลูกศิษย์ที่ไม่ได้ไปพบไม่ไปไหว้หลวงปู่เนี่ย นะครับเป็นเวลานานเนี่ยก็เลย ไปไหว้หลวงปู่กันอย่างล้นหลามเลยซึ่งหลวงปู่นะครับก็ให้ทำ พระสมเด็จรุ่นนี้เนี่ยครับแจกทานเรียกว่าสมเด็จแจกทาน อันนี้นี่เปิดบูชาที่องค์ละสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเดี๋ยวอยู่เพียงแค่ห้าองค์เท่านั้น รายการต่อไป <coughs> ท้าวเวสสุวรรณราชันทรัพย์นะครับใบหน้าเป็นเทพ นะครับปางเทพนะครับเนี่ยเลี่ยมพร้อมใช้เนื้อทองแดง เปิดที่สามร้อย รวมส่ง นะครับผม รายการต่อไปที่ผมจะนำมาให้ชม เป็นพระผงนั่งเมฆนะครับเนื้อ แดง เป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมกว่าเนื้อขาวนะครับเนี่ย เปิดแบ่งปันที่องค์ละสองร้อยรวมส่งแล้วนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับเนี่ย เห็นราคา หลักร้อยเนี่ยนะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์ นะครับแล้วก็ แม่พิมพ์เนี่ยสวยงามมากๆนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นพระคาถาสิบสองตำนาน ที่หลวงปู่ลงในหลังเหรียญ รุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่สองนั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยเป็นหลวงปู่นั่งบนเมฆนะครับถึงเรียกว่า พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับปลูกเสกในพิธีเลื่อนยศด้วย พิธีดีมากๆนะครับ องค์ละสองร้อยรวมส่งนะครับมีเพียงแค่สององค์ วัตถุมงคลของหลวงปู่ส่วนมากนี่จะมีกล่องนะครับ มีกล่องแล้วเรียบร้อย มีกล่องแทบทุกองค์เลยนะครับถ้าองค์ไหนไม่มีกล่องนะผมก็จะแจ้งพี่ๆเพื่อนๆไป อันนี้เนี่ยเหรียญ เมตตานะครับเนื้อทองฝาบาทตอนนี้เนี่ยเหรียญเมตตาในราคา ขยับนะครับราคาขึ้นมาแล้วนะครับปกติเนี่ยผมเปิดเหรียญเมตตาเนี่ยเหรียญละ ฝาบาทในเหรียญละห้าร้อยนะครับทุกวันนี้นี่ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้นี่ขอเปิดแบ่งปันที่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะครับ รวมส่งเหลือเพียงแค่เหรียญเดียว นะครับส่วนเหรียญ รวยล้านล้าน ยังเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับอันนี้นี่แกะซีลแล้ว เปิดที่สามร้อยบาทรวมส่ง นะครับผม ต่อไป พญาเต่ามังกรยังเหลือนะครับเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สองถึงสาม องค์เป็นพระในซีลเดิม นะครับอันนี้ก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับปกติวัตถุมงคลเนี่ยถ้าเป็นซีลเดิมเนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบ ที่ผม นะครับ นำมาแบ่งปันนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณนี้ เหรียญเทวาพิทักษ์ นะครับยังเหลือนะครับใครต้องการเนื้อทองฝาบาท องค์นี้เนี่ยตอกนำฤกษ์ นะครับ น่าจะเป็นทองฝาบาทตอกนำฤกษ์องค์สุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับได้เนื้อทองฝาบาทด้วย นะครับวัตถุมงคลหลักๆที่ผมนำมาให้ชมนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้ นะครับ เหรียญเปิดโลกอัปปาก้าทองทิพย์ก็ยังอยู่นะครับ เหรียญอุดมทรัพย์ ครับ อัปปาก้าลงยาเลขตองสีก็ยังอยู่นะครับสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ รูปหล่อ รูปหล่อแจกทานนะครับเหลืออยู่สององค์ นะครับสามารถทักมาสอบถามได้เช่นกันนะครับนะ ถ้าใครนะครับต้องการรูปหล่อในลักษณะรูปหล่อโบราณเนี่ยนะครับแนะนำเลย ส่วนเหรียญเหนือดวงเหนือดวงเล็กนะครับเม็ดแตง องค์ละแปดร้อยห้าสิบ นะครับยังเหลือนะครับผม เหลืออยู่ประมาณห้าองค์นะครับสามารถทักมา สอบถามได้เลยนะครับทักไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้ นะครับวันนี้หลักๆมีวัตถุมงคลอยู่นะครับประมาณเท่านี้นะครับซึ่ง <coughs> บางรุ่นเนี่ยผมจะนำไปทำคลิปแยกให้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าระยะเวลาของคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรคเป็นภัยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ